นี่ดีกว่าไปดูหน้าปกมันดูไอ้นี่ดีอะ เกมแมวน้ำ <laughs> มันคืออะไร อะไรวะเนี่ย เอาแล้วตัวผมอยู่ไหนวะเนี่ย เอาเฮ้ย ตัวอยู่ไหนล่ะ อ๋อบั๊กปะเนี่ย อ๋อ นี่นี่นี่เฮ้ย น่ารักจังเลย <laughs> เฮ้ย น่ารัก <laughs> ดูบุงบุยมากเลยอะ <laughs> เออ ดูดิ เขาทำอะไรกันอะ เฮ้ย อันนี้อะไรอะ แมวน้ำสาวเหรอ โอ้โหสามสี่ห้านี่เองโถเอ้ยนึกว่าแมวน้ำสาวไปดีกว่า เฮ้ย แมวน้ำมาตกปลากันใหญ่เลยวะเฮ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย ไอ้นี่มันตบมือใหญ่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเขาทำอะไรกันอะ เฮ้ยเกมอะไรวะเนี่ย ดูดิ เฮ้ยแต่มันน่ารักดีนะ ดูดู มันต้องทำอะไรวะเกมเนี้ย <laughs> เฮ้ย อี อ๋อ ตกปลาเหรอ เฮ้ยเฮ้ย <coughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาดุปลาดุเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้า หลุดเลย โอ้โห มันตกยากนี่ว่ะ เฮ้ย เอาเหลืองว่ะ เกมแมวน้ำตกปลา โอ้โห เหลือจะเชื่อ เอามามา โอ้ตกกันใหญ่เลย โอ้ย โอ้โห ตกได้ปลาตัวเบอเริ่มเลยว่ะ เอาแล้วทำไมไม่ติดแล้ววะ ทีเนี้ย เวรกรรมแท้ เอ้ย มาแล้วเอ้ย ดึงดึงดึงเอ้ยเอ้ย เออ อ๋อ มันต้องคลิกห้าที นะครับ ไปแล้วครับ อืม รัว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  เออ เอาเรื่องว่ะ โอ้โห แล้วดูปลาตัว ตัวเท่านี้ <laughs> สภาพ เฮ้ย แถวนี้สงสัยคนมันเยอะว่ะ เราลองเปลี่ยนที่เดี๋ยวเอ้ย นี่ดีกว่า เออ ดูแล้ว ขอตกด้วยครับ เอ้า แล้วมาตกอะไรกับเขาอะตรงนี้ดีกว่า ใครมุดน้ำไปแล้วอะเออ ตรงนี้ ดูดิ ตกตัวตรงนี้ถ้าน้ำเลถ้าจะไม่ดีเหมือนกัน <laughs> โถเอ้ย ผมก็นึกว่าเป็นเกมแมวน้ำอะไร เกมตกปลานี่หว่า โถ โดนหลอกซะละ โดนปกหลอก เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ้า ตกได้ขวดน้ำ โอ้ ยังไม่ทันดึงเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เราโดดน้ำกัน เฮ้ย โอ้โห ข้างล่างก็ดำน้ำเล่นได้นี่หว่า เออ อย่างน้อยเราเป็น แมวน้ำมันก็ไม่ มันก็ไม่จมน้ำอะนะ ดีจังเลย เอาเออ นี่นี่นี่เออ ตรงนี้ถ้าเผื่อจะดี เฮ้ย ตรงนู้นมีอะไรด้วยวะนะ ดูดิ เฮ้ย เท่ว่ะ เขาให้ทำอะไรเนี่ย ไอ้ห่วงห่วงเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันกระโดดได้อะเฮ้ย เฮ้ย ทำไมไอ้ตัวนั้นมันกระโดดได้วะ เฮ้ย เฮ้ย นายกระโดดยังไง เฮ้ย เมื่อกี้มันกระโดดลอดห่วงเลยอ่ะ อย่างเฟี้ยว อะไรนะ บีดฟอร์ดไม่เหมาะกับพี่หรอก มันบ้าฟาร์มมากเกินไป ใช่ครับ ลบ อย่า อย่าแนะนำเกมที่มันต้องฟาร์มเยอะๆอ่ะ เพราะว่ามันจะไม่ได้เล่น มันจะนานเกิน โอ้ เออ นี่ว่ะ โอ้ อันนี้แกดู ผลแกมาเมี่ยมเลยสงสัยอาบแดดนานไปหน่อย เอาวะ ตรงนี้แล้ววะ Dark Dark Diver ไหม เออ น่าสนใจนะ Dark Diver แต่ map ล่าสุดมันก็ไม่ผ่านสักทีอะ มันต้องทำไง หาวิธีผ่านไม่ได้ เอาตกยากจังวะ เฮ้ย โห ตรงนั้นท่าทางทำเลดีว่ะ เฮ้ย มาแล้ว ไป ปึ๊บ อืม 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 อ๋อ อืม ผมที่นั่งฟาร์มจนขอบตาดาว เฮ้ย โห ตัวมาเริ่มเลย เดี๋ยวรู้นี่ไง เฮ้ย เราทรงเราเราเริ่มมาแล้วอ่ะ ทรง ทรงเราเริ่มมาว่ะ เฮ้ย ตรงเนี้ย ถึงว่าทำไมลุงแกมาตกตรงนี้ ของดีนี่ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย มาอีกแล้ว เอาเรื่องว่ะ สองสามสี่ห้า เอาว่ะ ไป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  โห ตรงนี้แม่งทำเลดีจริง เฮ้ย รัวรัวรัว เออ เฮ้ย โห มันได้ปลาใหม่ๆมาพึบพับเลย นี่ปลาเขียวเลย มันน่ากินไหมวะเนี่ย มันกินได้ไหม เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ นี่นี่นี่ อ๋อ เราไปตกปลาตามรายรายการใช่ไหม อะไรวะเนี่ย <laughs> ลุง ลุงแกดึงใหญ่เลยว่ะ ลุงบล็อก บล็อกเซอร์บล็อก <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีคุณไอเลิฟทีเชอร์มิว มาอีกแล้วเหรอ มาตาม มาตามน้องมิวอีกแล้วเหรอ ยังไม่เห็นน้องมิวเลยนะครับ วันนี้ น้องมิวไม่ได้แวะมาครับ <laughs> เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย อันนี้มันต้องสิบอันเลยว่ะ โอ้โห เฮ้ย แสดงว่าตัวใหญ่มาก ตัวฉลามแน่นอนเลย ปลาฉลามชัวร์ครับ รอบนี้ เอ้ย เออ เฮ้ย เออ อ๋อโห ดึงตั้งนานแม่งได้ปลานีโม่ โอ้ เฮ้ย ลุงแม่งแอค ลุงแม่งแอคด้วย เฮ้ย แต่มันก็ตกง่ายอยู่นะแถวเนี้ย ทำเลดีว่ะ อยู่กับลุงเนี่ย ลุง ลุงแกหน้าโคตรฟินเลยดูดิ <laughs> มีข่าวมาบอกครับ ครับผมว่าไงครับผม เออ อะไรอะน้องเก๋บอกว่าเปลี่ยน account อ๋อ มาเป็น account นี้จากน้องแพนใช่ไหม เอ้าเราเปลี่ยนทำไมอะหนีหนี้ใครปะเนี่ย <laughs> เออ เป็น account เก๋เก้เก๋ เก๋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 เหรอ เฮ้ยมันตกนานจังรอบนี้ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้อะไรอะ ซากปลาเหรอ อุ้ย โอ้โหเกมมันจะเยอะไปไหนเนี่ย Tower Defense เฮ้ยมาแล้ว เออ เอ้ย เออเฮ้ยเอ้ยมันเขาตกได้อะไรอะตัวเบอเริ่มเลย เฮ้ย โอ้ย เออโหไอซีบาร์อีกแล้วเฮ้ยเขากินปลาด้วยเหรอ ลุงแกกินปลาได้ด้วยเหรอเฮ้ยลุงทำไงวะ อ๋อนี่นี่นี่เอาปลามากินได้ เฮ้ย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 โหตกใจหมดเลย เฮ้ยโอ้ไอตัวนั้นมันกินปลายักษ์ว่ะ เฮ้ยสองคนนั้นเขาสวีทกันนะดูดิ ใต้แสงจันทร์ว่ะ สวีทใต้แสงจันทร์ว่ะสองตัวนี้ เออดู จูจีกันดีว่ะเฮ้ยเราใครมาวะเนี่ยเฮ้ย กลายเป็นสามพนอแล้วว่ะ น้องอะไรเนี่ยชื่อมากิน้องมากิ เอาพี่มีหัวแตกทำไมหัวแตกไปทำอะไรมา เป็นกรรมเอ้ยดึง ดึงครับดึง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 เอาเลยรัวรัว เอ้ยดึง เฮ้ย เออโอ้โหปลานีโม่อีกแก เฮ้ยสงสัยตรงนี้เราจะได้เยอะละขอขึ้นเรือคนนี้ได้ไหม ขอขึ้นเรือด้วยคนได้ไหมครับ ขอขึ้นด้วย เอ้าสามสี่ห้านี่หว่าเฮ้ยขึ้นไงวะ ขึ้นไงวะเฮ้ย ขึ้นไงอ่ะ ขึ้นด้วยขอขึ้นด้วยได้ไหมครับ ลูกพี่ ขึ้นยังไงวะ ขึ้นไม่เป็นวะเฮ้ยโอ้โหเอ้ยจบละเราขึ้นไม่ได้วะ เรามาเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ นี่เออ เปลี่ยวไปเลย แล้วเราก็โยนปั๊บเออนี่ไง ชิวว่ะ <laughs> โอ้ ของแม่ผมเองเอาเวรกรรมไปเอาไอดีแม่มา แล้วคุณแม่รู้ไหมเนี่ยเดี๋ยวคุณแม่ไม่รู้ตกใจอีกเข้ามาเจออะไรไม่รู้อีก เออหุยหุยตัวเบอเริ่มเลย ชิลู เบอเริ่มเทิมว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะตรงนี้ว่ะ เออ Dark Diver เพิ่มระบบสอนการเล่นแบบใหม่เข้าใจง่ายขึ้นเออน่าสนใจ ผมบอกฮูครับเห็นแกบอก เอ้าเวรกรรมโอ้ไอสิบอีกละน่าจะเป็นปลานีโม่แน่เลย อยากกินแมวน้ำย่างเกลือ เอาต่อต้นเบมาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ย จากเกาะที่สงบเงียบตอนนี้มันกลายเป็นเกาะอะไรไปแล้ววะเนี่ยวุ่นวายกันไปหมด เออ อะไรอะปลาอะไรอะขอปลาเขียวอีกแล้ว เฮ้ยโอ้ปลามันเยอะมากเลยนะตอนนี้เราเอาตัวเล็กๆมากินก่อนไหม แล้วปลามันเอาไปทำอะไรได้วะเนี่ย โอ้โหแล้วดูดิตกตกกันหย่อมเดียวเลย แย่งกันเนี่ยตรงเนี้ยเฮ้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เอ้ย โอ้อีกแล้วสิบอีกแล้วโหดึงดึงรัวดึงรัว เฮ้ย เออ เอาว่ะเอาว่ะ เออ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  รู้แค่ว่าแผลลึกด้วยเหรอโอ้ยแย่จังเลยทำไงดีแล้วเนี่ย ยังไงก็ขอให้หายไวๆนะครับยังไงฝากฝากความเป็นห่วงไปด้วยนะ น้องฮ่องเต้จอยทำไมเอ้ยโหตรงนี้ปลาแม่งชุมจัดโหแล้วแต่ปลามันตก ยากเหมือนกันนะเนี่ยนะ เฮ้ย อืออืออือ ดึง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  เอ้ยโอ้โหมันไม่ยอมอ่ะ เอ้ยดึงเออเฮ้ยตัวใหญ่อยู่นะใหญ่ปะวะ ได้อยู่เฮ้ยปลากระพงแดงอันเนี้ย red snapper เฮ้ย ไอ้มันมาโดดปาดหน้าวะเฮ้ย โอ้ผมยังโดดไม่เป็นเลยอ่ะโดดยังไงวะเฮ้ย เปลี่ยนเบ็ดได้ไหมมีเบ็ดดีๆไหมเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยมีเพิ่มพลังเบ็ดด้วยวะ เอาเรื่องว่ะ ไม่ธรรมดาเนี่ย อ่ะเฮ้ยลุงแกพาเมียมาว่ะ ลุงแกมีเด็กว่ะดูดิ เฮ้ยอะไรอ่ะกดคลิก to check อ๋อดึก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 ได้ล่อปลาล่อปลา เดี๋ยวเดี๋ยวเขามาตกปลาไม่มาตกแมวน้ำโอ้แมวน้ำก็จะมากินเหยื่ออีก โอ้ปลดก่อน เกมต่อไปเดี๋ยวไปเล่นอะไรนะไอเทมอัสลัม อาซิลัมซะหน่อยเพราะไม่ได้เล่นนานละ เห็นใครไม่รู้เรียกร้องมาตั้งหลายวันแล้วนะ อ๋อ เดี๋ยวนะอันนี้ อะไรกุ้งเหรอ โอ้โหตกได้กุ้งตัวนี้โอ้น้ำตาจะไหล พี่ครับผมค้นพบสิ่งที่เรียกว่าโอกาสชนะ มวยพี่มิวนะครับ มันคืออะไรครับไหนมาเล่าให้ฟังดิอ่ากระซิบบอกหน่อยดิตอนนี้น้องมิวไม่อยู่เนี่ย เอามาเล่าให้ฟังหน่อยเดี๋ยวโอ้แล้วดูดิ ตกกันอยู่หย่อมเดียวตกกันกี่ตัววะเนี่ย โอ้ ตกอะไรกันเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย เฮ้ยอย่า เฮ้ยหูตัวเบอเริ่มเลยปลาคาร์ฟโอ้ย ดูดิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวมาลุมตกกันอยู่เงี้ยลุงเขาคงแบบไอ้อะไรวะตอนแรกเขาตกแบบอย่างสงบเงียบเอออยู่คนเดียว คงแบบอยากอยู่อย่างสงบตอนนี้หาความสงบไม่ได้แล้วลุงบอก เอาเมียไอ้เด็กลุงแกมาตามแล้วน่ะ เด็กลุง เออ เดี๋ยวตกอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเล่นไอเทมอาซิลัมนะ ดึงดึง เฮ้ยโอ้โหจะได้อยู่แล้วไอ้ปลาปลาซิวปลาสร้อยแน่เลย อะไรเนี่ยบูแทงปลาอะไร เฮ้ยเอ้าใครบังมาเนี่ยโอ้โหแล้วดูมันขิงปลาตัวใหญ่กว่าเรา นี่เดี๋ยวเราดูปลาเราเฮ้ยแต่ปลาเราสีสวยกว่า เออนี่ โอ้เอาเรื่องอยู่นะ ถือว่าได้เรื่องอยู่ นี่ดึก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 ด้วยดึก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 โอ้ยดูตัวนี้น่ารักจังเลยมีโบด้วย ดึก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  ดึกดึกดึกกันเฮ้ยเออ เอ้ยเอาว่ะ เอาลุงแกไปแล้วเหรอลุงแกคงรำคาญอ่ะมาทำไมกันเยอะแยะ ตีบาร์อีกแล้ว Amazing มา เอ้ยเราเอาปลาไปขายได้ไหมนู่นนู่นนู่นมันน่าจะมีร้านขายปลา กระโดดยังไงวะเฮ้ย ฮึบ ฮึบ <laughs> ไม่เห็นได้เลย เฮ้ยแต่ตัวมันน่ารักดีอะผมชอบจังเลย ต่อยแล้วหนีครับอย่าไปแลกแกพยายามหนีออกจาก ระยะจุ๊บอ๋อแกสายจุ๊บใช่ไหมเราต้องถอยใช่ไหมต้องเป็นเอาบ็อกเซอร์ใช่ไหมเอ๊ะขึ้นได้ไหม เฮ้ยอย่างเท่ว่ะเฮ้ย <laughs> หน้าตาเนี่ยหน้าตาเหมือนผมเลยผมจะขอบตาดำๆแบบนี้แหละ <laughs> เช้าละเช้าละเออ เฮ้ยตรงนู้นโอ้ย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 เกือบตกเกือบตกโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเกือบตกว่ะ ดึกดึก โอ้ยเอ้ยตรงนี้มีรูด้วยว่ะเฮ้ยเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น มีรูด้วยเออไหนมาลองดิ เออ เฮ้ยอะไรวะน่ะตกได้รองเท้าบูทโอ้ เห็นกรรมแท้ อันนี้ใครเนี่ยเกโก้เหรอคาโก้เหรอคาโก้เอ้ยหูปลามันอะไรวะเนี่ยดูไม่น่ากินเลยเป็นจุดมาเลย เดี๋ยวล่อปลาก่อนดึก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  พี่มิวแกถนัดเดินกดจนติดมุม เออใช่เนอะเพราะว่าพวกสายแบบ สายแบบเปิดฮาคิมันต้องแบบเล่นจังหวะอยู่ห่างๆคอยใช้หมัดหลอกใช่ไหม เอ้ยยะ เอออุ้ยตัวมันเริ่มเลยปลาคาร์ฟป่ะเฮ้ยแล้วมันเอาปลาไปขายได้ป่ะดูดิ อันนี้อะอันนี้อะไรอ่ะ เอ้านี่มันร้านฟาสต์ฟู้ดเหรอ ฟู้ดฟิตอ๋อวางปลาได้ โอ้โหวางปลาคิดสี่เหรียญแค่เอาปลามาวางเนี่ยนะ โหดเกิน <laughs> เกาะแมวน้ำนี่อะไรอ่ะ เฮ้ยเขาปรบมือได้ด้วยว่ะอันนี้อะไรอ่ะอ๋อขายปลา ขาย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  ขายทั้งหมดเลยเออเอาว่ะ รวยแล้วเรารวยแล้ว เมียแกทำอะไรวะเนี่ย เมียแกทำอะไรตบตบมือบุ๊ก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 อยู่หน่อยเฮ้ยตรงนู้นมีอะไรไปดูก่อน ปึ๊บไป อันนี้อะไรครับ แล้วเขาไปซื้อไอ้เบ็ดตรงไหนกันโอ้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย บ้านใครก็ไม่รู้ เข้าบ้านชาวบ้านเขามั่วตัว เอ๊ะอะไรอ่ะ มีแดนด้วยเหรอ มีผับด้วยเหรอ มีตืดว่ะ เฮ้ยมีถ้ำตรงนู้นด้วย ไปดูดิสำรวจ มีมีถลายด้วย เฮ้ยเอาว่าเฮ้ยเข้าถ้ำดีกว่า ไป เอ้ยเอาว่าผจญภัยว่ะผจญภัยเข้าถ้ำกระดุบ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  เฮ้ย อ๋อมีที่สูงว่ะ เชลู เฮ้ยสไลเดอร์นี่หว่าอย่างนี้มันต้องไปแล้ว เออ เอาเอาติดโอ้โหเกือบละ มันน่ารักดีนะเอ้ยมีถ้ำอะไรตรงนี้ด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดติดติด เออเกมนี้มันก็ชิลดีเหมือนกันนะ เพื่อนผมลงแล้วพี่เพื่อนผมลงแล้วพี่มิวรำคาญจัดอ๋อเออดีดีดี จะได้เป็นสูตรใช่ไหมแวะไปดูลุงนี่ลุงแกเป็นไงมั่ง ทำไงถึงจะกระโดดได้วะ กดอะไรกระโดด กระโดดไม่เป็นอ่ะ ลุงแกไปเลยอ่ะเฮ้ยโหไอตอนต้นเบมันโดดได้แล้วผมยังโดดไม่ได้เลย เออเออตรงนี้ท่าทางทำเลดีว่ะตกได้ไหม เอ้าเฮ้ยทำไมกดตกไม่ได้อ่ะ อ้าวสวยแล้วไงอยู่ดีกดตกไม่ได้ อ๋อตกได้เป็นหย่อมๆโอ้ เอารองเท้าบูทอีกแล้ว เออ นี่ไหนดูดิเอ้ยนี่ไงเอาตังค์มาซื้อของได้นี่เองโอ้โหสุดยอดไปเลย เน้นแต่งตัวใช่ไหม โอ้ยเรายังตกได้ไม่เยอะเลยอ่ะดูดิอุ้ยอะไรเนี่ยมีของแบบ พิเศษด้วยอ่ะ เออมันก็เพลินๆดีเหมือนกันนะเกมนี้ เดี๋ยวขอแต่งตัวก่อนจะไปเล่นเกมถัดไป เออไม่ได้เรื่อง โหมีอยู่ร้อยเก้าเก้า ร้อยเก้าเก้า ใส่หนวด อันนี้อะไรอ่ะ ซื้อดอกไม้มาติดแล้วกันนะ เอออันนี้แล้วกัน ไอหมวก เออมา โอ้ตังค์ไม่พอซื้อแว่นมา เออใส่หมวกแล้วกัน ไอ้ตรงนั้นมันขึ้นยังไงวะ ขึ้นก็ไอ้แล้วไอ้ตัวนั้นมันขึ้นยังไงกัน ทำไมผมขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้วะ โอ้เอ้ย อ่าสีกลมกลืน มาครับ เฮ้ยตัวอะไรมา มันกระโดดได้ไหมผมกระโดดไม่ได้อะ ตัวมันเดินเดินดุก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 อ่อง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  สวัสดีครับสวัสดีน้องมิวด้วยนะครับไม่ยังไม่ได้คุยอะไรเลยครับเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นี่ อึ๊บเออ เอ้ยยะ เออเออก็เพลินๆดีนะเกมนี้ เย้ <laughs> ไปเกมถัดไปเอ้ยเกมนี้สนุกดีเพลินๆ